อะไรนะจ๊ะอีอี ไปเล่นกันครับ เขาแต้มพันหกนะโอเคไป ผลขึ้น โคนขึ้น มาเทียมแล้วครับมา เฮ้ย มาสลับ ดันครับผมดันครับ โคนขึ้นครับ ดันขึ้นไปครับ ดูว่าคุณเขาหนีไปไหน โอ้เรือมาวะ โคนขึ้นแล้วกัน อืมไปครับม้าไป ทิมไปเลยดีกว่า มาเร็วทิมมาทิมโคนเปล่า ทิมโคนครับไปครับถอยครับ ดันขึ้นไปครับ เขาจะเอาเบี้ยเนี่ยมาทิ่มเรานะท่านผู้ชม เราชิงกินตัดไปก่อนดีกว่า ไปครับ กินตัวนี้ก่อนดีกว่า ไปมาเขาอ่อนแอไปครับ ไปเร็ว หน้าทีมตัวนั้นตามแผน บังคับต่อเลยนะครับอย่างนี้ ไปกินตัวนูน แบบนั้นท่านผู้ชม ถ้าเรากินเนี่ยเขาจะหงายเบี้ยใช่ปะ กินเขาจะหงายเบี้ยนะครับ ยังไม่กินแล้วกัน เขาจะกินเรือเราอะดิ อืม เป็นแต้มที่ชาญฉลาดมาก แต่ว่ายังครับ ยังไปตาเดิมก่อน เราใจเย็น กินดีครับ กินครับ เฮ้ย โคนบูว่ะ ลุกไปก่อนหนึ่งที่ กินเบียร์ครับ กินไปเลยครับ เอาเรือกินก็เสร็จโจรละนี่ ลุกเข้าไปครับ กินเข้าไป ไปละได้เวลาเตรียมตัวถล่ม นี้ เดี๋ยวเราหนีเข้าพวกนะครับ ไม่เป็นไร ผูกไหว้ ไปครับ เรือมากพอๆกันเว้ย แต่ว่าเขาได้เปรียบตรงที่เขามี เขามีเบี้ยหงายตัวหนึ่งนะ เป็ดมาละ ไปครับ เชื่อมไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยตะล่อมใจเย็นท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เรือเขาติดเม็ดตัวเอง โอเค ผมลุกไปก่อนหนึ่งเถอะ คุณนี้ไปไหน กินเบียร์ครับ ขึ้นไปข้างบนเลย กินครับ กินไปเลยครับผม ไปเร็ว ไงเร็ว กินเบียร์ครับ หงายก่อนหนึ่งที่ ไปครับ เบี้ย อื้อหือ ทิ่มเรือดีไหมทิ่มเรือหนึ่งทีดีกว่า ไปครับถอยลงมาตรงๆ ต่อเรือว่ะเฮ้ย ต่อเรือแล้วเว้ย ลุกหนึ่งทีไปไหนเนี่ย อ่ะต่อไปเลยก็ได้นะครับ ไปครับเม็ดไป ดันขึ้นไปครับ ไปครับ ไปครับผม ไปครับ อ้าวให้กินก็กินดีครับ เขาเดินพลาดหรือเปล่าเนี่ย ของไว้ ของไว้ เราจะไปตบเบี้ยตัวบนกัน ไปเร็ว ไปครับผม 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 ไปครับ น่าจะเสมอปะวะเนี่ย ดูท่าทางแล้วเนี่ย เอาไงพี่ พี่เหมอไหมเนี่ย น่าจะเสมอ นะเหมอไหม